ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาอัพค่าพลังนะครับผม Seedorf กันดีกว่านะฮะ แปดสิบแปด แปดสิบสี่ boost ขึ้น boost ขึ้นสี่แล้วเนี่ยนะครับผม อัพเลเวลเรียบร้อย อัพ stat กันดีกว่า มา stat เนี่ย อืม ถ้าตามสูตรนะ เดี๋ยวนะ มันต้องตามสูตร auto ไปก่อนนะครับผม ถ้าตาม auto เนี่ย มันไปอัพครองบอลว่ะ แต่เซโดไม่ใช่เซโดเดี๋ยว Seedorf นะครับผมนะแต่ Seedorf เนี่ยมัน boost จ่ายบอล กับพลังการยิงนะพลังการยิงคือ ไม่ว่าอะไรแต่เนี่ย ครองบอล คือไปเน้นครองบอลเยอะนะผมว่า ไปเน้นครองบอลเยอะ overall เก้าสิบเจ็ด เน้นครองบอลเยอะ แล้วก็เสียดายแล้วบอกกับตัวเนี่ยเก้าสิบแปด boost ขึ้นก็ได้แค่เก้าสิบเก้ามันไม่ขึ้นร้อยนะครับก็เลยเสียดายว่ะ นะก็เลยคิดว่า มัน boost จ่ายบอลนะทำไมเราไม่ไปเน้นจ่ายบอลนะครับผม ถ้าเป็นสูตรนี้เนี่ย ขึ้นหนึ่งร้อยหนึ่งไหม น่าจะขึ้นแหละมั้ง โอเค ถ้าสูตร auto เนี่ย หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผม แต่ ถ้า ผมส่วนตัวนะ ส่วนตัวอยากอัพจ่ายบอลให้มันขึ้นร้อยเนี่ย ทะลุร้อยเนี่ย มันจะขึ้นหนึ่งร้อยหนึ่งไหมนะครับผม ถ้ามันไม่ขึ้นหนึ่งร้อยหนึ่งแสดงว่าค่าพลังมันไม่ balance กันนะครับผม ค่าพลังมันไม่ balance นะโอเค ฉะนั้นผมขอ reset นะครับผม ซึ่งผมก็คาใจนะ คือ boost boost จ่ายบอลแต่ไปเน้นครองบอล ก็ แปลกๆอยู่นะครับผม ถ้ามันจะเด่นทางใดทางหนึ่งก็ให้มันเด่นแบบสุดๆไปเลยดีกว่านะครับ ก็คือการจ่ายบอลไปเลยดีกว่า นะครับผมโอเค auto ไปก่อนนะ เนี่ยทรงเนี้ย ถ้าลดตรงนี้ลงมาหนึ่ง เพิ่มส่งสั้นก็โอเคนะ ส่วนนี้ก็ได้นะ นะครับผม ลดครองบอลหนึ่งเพิ่มส่งสั้นหนึ่งก็โอเคนะผมว่า ก็โอเคนะ นะก็โอเคนะ เนี่ยแต่ส่วนตัวอยากได้แบบนี้ ส่วนตัวอยากได้แบบนี้เนี่ย แบบนี้เลย ส่วนตัวอยากได้แบบนี้เลยก็คือลดครองบอลให้เหลือแปดแล้วก็ไปเพิ่มจ่ายบอลให้เป็นสิบสองแทนนะครับผมอยากได้แบบนี้เลยนะส่งสั้นมันก็จะขึ้นร้อยนะครองบอลถามว่ายังดีเหมือนเดิมไหมยังดีเหมือนเดิมนะและบวกกับตัวเก้าสี่ก็ถือว่ายังดีเหมือนเดิม นะครับผมเพราะว่ามันมัน boost จ่ายบอลน่ะ นะมัน boost จ่ายบอลแล้วถ้าไปอัพครองบอลผมว่าไม่ใช่นะครับผมโอเคสูตรนี้สี่สิบสอง แปด แปดแล้วก็หกนะครับผมถ้า overall ได้มาเท่าไหร่อ่ะ คือรวมแล้วได้หนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะมันก็โอเคนะ นะมันก็โอเคนะแต่ overall ได้แค่เก้าหกนะ นะเก้าหก แต่ถ้าสูตรเนี้ย ได้เก้าเจ็ด สูตรนี้ได้เก้าเจ็ดนะครับผมสูตรนี้ได้เก้าเจ็ดนะ สูตรนี้ ได้เก้าหกนะแต่ถ้า overall boost แล้วได้หนึ่งร้อยหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าโอเคนะนะครับผมโอเค ไปเอาสูตรนี้แหละ เอาสูตรนี้แหละนะครับผม เอาสูตรนี้แหละ นะโอเค ไปเราดูซิว่าขึ้นหนึ่งร้อยหนึ่งหรือเปล่าถ้าไม่ขึ้นค่อยว่ากัน นะอ้าวก็หนึ่งร้อยหนึ่งเหมือนกันนี่หว่า นะเก้าหกเอาแสดงว่า boost ขึ้นห้าเลยดิ นะอันนี้คือ boost ห้านะ boost ห้านะนะครับผมจากเก้าหกนะฮะซึ่งผมมองว่ามันก็โอเคนะถ้าขึ้นหนึ่งร้อยหนึ่งเหมือนกันนะ นะแล้วได้ค่าพลังที่ผมว่า เป็นทีเด็ดได้เลยอ่ะนะครับผมโอเคตัวสร้างสรรค์เกมนะ เห็นไหมครองบอลมันก็แบบโอ้โหจ่ายบอลนะครับผม นะจ่ายบอลคือหนึ่งร้อยเปิดบอลคือเก้าสิบ โอเคเลยอ่ะนะครับผมโอเคเลยอ่ะนะ Seedorf มันก็ไม่ได้แย่นะถึงลดครองบอลลงก็ ก็เพิ่มเพิ่มจ่ายบอลที่มันให้มันดีขึ้นแบบสุดๆมันก็โอเคนะนะซึ่งผมเสียดายเล่นบอลกับตัวว่ะคือมันเก้าแปดอ่ะพอ boost มามันได้แค่เก้าเก้าซึ่งมัน มันควรจะมีสักค่าพลังที่มันขึ้นร้อยนะ epic ผมว่านะ ก็เลยดัดแปลงมานิดหน่อยใครจะอัพตามก็ได้อัพไม่อัพตามก็ได้ก็ลองเล่นดูในช่วงนี้ที่มันสามารถ reset ได้นะครับผมก็ลองเล่นดูนะพลังการยิงเก้าสามเหมือนเดิมทุกอย่างต่างกันแค่ ต่างกันแค่ครองบอลกระจายบอลนะครับผมสำหรับ Seedorf นะใครจะอัพตามก็จัดไปนะสองสั้นหนึ่งร้อยนะโอเคนะ นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับอัพค่าพลัง Seedorf skill เหรอแทงบอลทะลุช่องเปิดบอลริมเส้นนะครับผมตามตำแหน่งก็คือ กลางรุกก็เล่นกลางรุกนี่แหละนะครับผมเก้าหก boost ได้หนึ่งร้อยหนึ่งจัดไปดิครับ จัดไปดิครับผมเก้าหก boost ได้หนึ่งร้อยหนึ่งนะโอเค นะอันนี้เก้าห้า boost ได้แค่เก้าห้าเอ้ย boost ได้เก้าแปดแต่พวกนี้มันมี boost พิเศษไงโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอัพค่าพลัง Seedorf นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.